เครื่องมือวัดตัวนี้เราเรียกว่าอะไร
ตอนนี้เครื่องมือวัดแบตเตอรี่ทั่วไปเหมือนกันตอนนี้ขึ้นมา130 CCA 12.77 โวลต์นะ เปอร์เซ็นต์มันได้ 98% ละแบตขึ้นกูดแล้ว ใช้งานได้กับรถเล็กๆตอนนี้ใช้ได้แล้วแต่ก็คือเปอร์เซ็นต์มันยังไม่เต็มร้อยเราต้องกระตุ้นขึ้นอีกเพราะว่าอันเนี้ยผมไปปรับกฎใหม่ คือใส่ คีบชาร์จแบบดิบๆเลยอ่ะแล้วก็คือให้ไฟเข้าไปเลี้ยงกระตุ้นก่อนแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำกลั่น ถ้าคือรถทั่วไปอ่ะผมบอกเลยถ้าแบตเตอรี่น้ำเนี่ย ถ้าใช้งาน นะ น้ำกลั่นแห้งเราเปิดเห็นว่าน้ำกลั่นแห้งอย่าเพิ่งเติมโดยที่ยังไม่ได้สตาร์ทรถ ถ้าเราเติมลงไปเลยปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า กรดที่มันมีอยู่เนี่ยมันจืดสนิทพอจืดสนิทปุ๊บมันไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้พอเราเติมเข้าไปเสร็จปุ๊บสตาร์ทแตก ไปแล้วไปร้านร้านบอกแบตเสีย เพราะวัดมันไม่มีค่าอะไรขึ้นเราต้องสตาร์ทให้มันติดได้พอติดได้เสร็จปุ๊บเราถึงค่อยๆเติมน้ำกลั่น เติมน้ำกลั่นแล้วเราวิ่งยาวสักพักหนึ่งหรือติดเครื่อง warm ไว้สัก20 นาที ให้มันมีได้ให้กรดที่มันมีอยู่ให้มันได้กระตุ้นเข้าไปแล้วมันถึงจะ ไม่พัง แบตรถตู้เก่าผมอะ12 ปี เอาไปเปลี่ยนนะร้านร้องอะ เขาบอกใช้ได้ยังไงงี้ร้านแบตเตอรี่เจ๊งเพราะว่าคือผม ใช้มั่งไม่ใช้มั่งเนี่ยแต่พอช่วงที่ผมไม่ได้ใช้งานเนี่ย ทุกสัปดาห์ผมจะเอาเครื่องกระตุ้นมาชาร์จกระตุ้นมา ชาร์จกระตุ้นไว้จนใช้จนว่าแผ่นธาตุอ่ะมันแตกหมดแล้วข้างใน มันถึงได้เปลี่ยน เครื่อง
ร้อย การมีเพิ่มเติมอะไรไหม
เดี๋ยวครับ อันนี้แบตของอาจารย์วีระ สตาร์ทไม่ได้ ก็เอาไปฟื้นฟู ปี63เอาไปฟื้นฟูตอนนี้ขึ้นเขียวแล้ว
โอ้โหขึ้นเขียว
คือ
หน่อยได้ไหม
ที่แรกอ่ะมันแดงจนน้ำกลั่นไม่มีแล้ว น้ำกลั่นไม่มีก็เลยเอาไปทำ เนี่ย
ขึ้นเขียวยังไงของพี่วีระ
นี่ครับ
ตาแมวไหน
เนี่ยครับ
ขึ้นฟ้า
ตาแมวขึ้นเขียวแล้ว
ตาแมวขึ้นเขียวได้ไหม
อันนี้ก็เขียว จากไม่นั่นแล้วจากแบตแห้งสนิทเลย
ไหน
จากแบตแห้งสนิท ใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวดูกดนะฮะ กดอันนี้ เพราะว่าวันนั้น ทำอยู่กดนั่น เนี่ย พอทออยู่ที่ประมาณ1,200กว่าอยู่ในเกณฑ์เขียวอยู่ในเกณฑ์เขียวเนี่ยถือว่าถ้าอยู่ในเกณฑ์เนี้ย ถือว่าโอเคแบตเตอรี่โอเคใช่แต่ถ้ามันอยู่ที่เหลือง นี่คือกดเข้มเกินไป พอกดเข้มเกินไปเราทำไงถ้ามันเต็มใช่ไหมเราดูดออกมาหน่อยอย่างละหน่อยอย่างหน่อยแล้วก็คือเติมน้ำกลั่นลงไป เติมน้ำกลั่นไปเคี่ยวถ้าเราเคี่ยวต่อปุ๊บเนี่ย คือค่า CCM จะเพิ่มขึ้น สังเกตดูว่าถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยแล้ววัดนะ ค่า CCM ไม่ขึ้นเลย แต่กรดเข้ม เราต้องดูดออกดูดออกดูดน้ำกรดออกเสร็จแล้วก็เติมน้ำกลั่นพอเติมน้ำกลั่นแล้วปุ๊บเนี่ยให้มันเคี่ยวต่อคือ พวกซัลเฟตที่มันเกาะอยู่เนี่ยมันจะหลุดแล้วค่า CCM จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
พอเข้มก็ดูดออก
ใช่เข้มก็ดูดออกคือ ไอ้แบตพวกนี้ถ้าเราดูแลตั้งแต่เริ่มต้นนะไอ้ค่ากรดเข้มมันจะไม่เกิด แต่ถ้าเราไม่ดูแลเลยเนี่ยนานๆไปยิ่งมาเป็นแบตให้พวกปิดผนึกอ่ะไอ้พวกนี้แบตปิดผนึกมา
ผลึก ตกผลึกไปแล้วเรียบร้อย
คือ ห้ามเปิด อ่ะทุกคนก็คิดร้านบอกว่าไม่ไปเปิดไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องเติมน้ำกัน ใช้ไป แบตสตาร์ทไม่ได้สาเหตุคือน้ำกลั่นแห้ง
CCM
น้ำกลั่นมันเดือดไปวันละนิดอะแห้ง พอแห้งเสร็จปุ๊บทำไงอะสตาร์ทไม่ได้เข้าร้านร้านบอกแบตเสีย
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
แล้วร้าน turn ให้เรา400
ครับผม
แต่ร้านเอาไปเติมน้ำกลั่นไปฟื้นฟูใหม่เอาออกมาขาย 1,200 ขายเป็นแบตมือสอง
ไม่ได้อัดไว้
เขารับประกันประมาณ6 เดือน คืออยู่ใน6 เดือนไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเอาไปใช้งานดีๆไม่มีปัญหาหรอก ที่ตอนนี้ที่ร้านแบตเตอรี่ที่เขาแบบว่า ดีๆที่เขาเปิดแล้วรวยกันเนี่ยเพราะอย่างนี้แหละ
อย่างของอาจารย์วีระเนี่ยอาจารย์เอาไปเติมกรดใหม่ใช่ไหม
ไม่ได้เติมน้ำกลั่นอย่างเดียว
อ๋อ
เนี่ยอาจจะตายสนิท เนี่ยทำแค่อย่างเงี้ยตายสนิทไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยแต่เดี๋ยวจะฟื้นฟูอัดเข้าไปแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเรามาดูกัน นะอันนี้ไปเดี๋ยวเข้าเรียนทางนู้นต่อไป
คือต้องเติมน้ำมันเพิ่มแล้วก็อัดใช่ไหม
ใช่ไหมตรงนี้ยังตรงนี้น้ำกลั่นมันจืดกดจืดมากอันนี้กดจืดมากเลยพอกดจืดแบบไม่มีเลยเนี่ยเราต้อง
อัดก่อน
อัดโวลต์เข้าไป เดี๋ยวผมจะเพิ่ม
เขาเรียกอะไรครับที่วัดไปเนี่ย
ฮะไปร้านขายพวกอะไรรถ
วัด
ยนต์อ่ะ
ค่าถ่วงจำเพาะ
คือบอกว่าที่วัดกดแบตเตอรี่
ที่วัดกด
ที่วัด
ร้อยกว่าบาท120 130 บาทอยู่อันหนึ่ง
แล้วอันนี้พวกนี้
สมมุติ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอย่างที่อาจารย์บอกคือว่าถ้าเกิดมันมาที่สีเหลืองคือมันเข้มเรา
เลือกใช้ยังไงครับ
เข้ม
ก็เอาสลิงดูดอันนี้ออกไหม
ไม่ต้องใช้ตัวมันดูดเลย
เอาใช้ตัวมัน
ตัวมัน
อ๋อมันเป็นสลิง
ดูด
ดูดขึ้นมานิดนึงอย่างอันนี้ก่อนคือประมาณว่าเราดูดปุ๊บเช่นว่าตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะดูว่าเช่นแบบตอนเนี้ยค่าถ่วงเฉพาะมันอยู่ที่สีเขียวเนี่ยมันถือว่าโอเค
ครับ
ระยะเนี้ยโอเค
ไหนสีเขียว
นะ นี่ครับ
อ๋อ
สีเขียวนี่คือโอเคถ้าสีแดงเนี่ยคือกรดจืด
ตัวนี้ กด
ครับ
ถ้าสีเหลืองนี่กรดเข้มเกินไป
จืด ครับผม
เนี่ยมาขั้นต้นเราลองดูดเนี่ยเอา
ครับ
ถ้าแบบว่ากรดเข้มนะ
ครับ
ที่ผมเคยทำเลยเป็นลักษณะนี้
ดูด
ดูดขึ้นมาประมาณนี้
อ๋อครับ
แล้วก็ดึงขึ้นมาใส่ขวดแล้วก็เอาน้ำกลั่นเติมลงไปแค่นี้
อ๋อเติมเข้าไปเท่ากัน
พอเติมลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะทำให้กรดมันเคลียร์ยังในน้ำกรดมันเคลียร์ไงคือเราบีบอย่างเงี้ย
ครับ
ดึงขึ้นดึงลงปุ๊บแล้วน้ำกรดมันจะหมุน มันจะหมุนเจือจาง
แล้วก็เอาสลิงเป็นตัววน
เนี่ยตัวเนี้ยหมุนเพราะว่าไอ้ในแผ่นธาตุมันจะซ้อนกันอยู่มันจะมีช่องเล็กๆแค่นั้นเอง
ดันเข้าดึงออก
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ดูดให้มันวนปุ๊บเนี่ยกรดที่อยู่ข้างล่างมันก็ยังเข้มอยู่เหมือนเดิม
ครับ
พอเข้มอยู่เหมือนเดิมปุ๊บเราชาร์จเข้าไปมันก็ไม่ทำงาน
ครับ
โอเค
ซัลเฟตไม่หลุด
อ่ะ
ถ้ากลางอยู่ที่แดงนี่คือเติมน้ำกรด
ไม่ใช่ไม่เติมฮะใช้ชาร์
อ๋อถ้าอยู่
จคือเราอย่าไปเติมน้ำกรดเติมน้ำกรดที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ครับ ครับ
ใช้ชาร์จเอา
ใช้ชาร์จอ่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นสีแดงใช่ไหม
ครับ
แสดงว่ากรดมันจืดแต่ซัลเฟตที่มันเกาะอยู่ที่แผ่นธาตุเนี่ย
อืม
มันเกาะหนา
ครับ
มันไม่ทำปฏิกิริยาเราก็ต้องชาร์จกระตุ้นชาร์จกระตุ้นมันให้มันหลุด
อ๋อชาร์จ ให้
ให้มันหลุด
มันหลุด
ให้มันหลุดออกมา
ครับ
สังเกตดูได้ถ้าชาร์จบางครั้งเนี่ยชาร์จออกมาปุ๊บเนี่ยน้ำกรดเนี่ยจะเป็นสีดำ
ครับ
ไม่ต้องตกใจนะ
ครับ
อันนี้คือตะกอนซัลเฟต
อ๋อที่หลุดออกมาจากแผ่น
ที่ออกจากแผ่นมันเป็นตะกอนซัลเฟตมันไม่มีผลอะไร
โอเคครับอย่างเงี้ยเราควรวัดไหมระยะเวลาในการตรวจสอบ
อันเนี้ยผมบอกเลยนะถ้าเป็นรถบ้านเราเงี้ยเราใช้งาน วันอาทิตย์เราไปไหนไหม
สเปคเครื่องฟื้นฟูนี่ตัวละเท่าไหร่อะไรยังไงต้องดูยังไง
คือไอ้ตัวเนี้ย ไม่แนะนำถ้าจะซื้อนะใน Lazada มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะที่เป็นตัวเหลืองที่มันฟื้นฟูกระตุกด้วย
อ่ะ ครับผม
หรืออยู่ที่ประมาณ300 บาทหรือไงเนี่ย มันมีหลายมันมีหลายเกรด
ฟื้นฟูอะไรนะกระตุกกระตุกอะไรนะ
กระตุก
ก็คือกระชากกระ
กระตุ้นแบตเป็นกระตุ้นแบตยังไงครับ
ไม่ใช่คือเขาเรียกการกระตุกคือการกระตุกก็คือไฟเข้าปุ๊บแล้วหยุดไฟเข้าปุ๊บแล้วหยุด
อ๋อเป็นจังหวะ
อ๋อครับ
เป็นจังหวะมันจะเป็นจังหวะพันเนี่ยมันเหมือนพันกระตุกอะ
อืม
ใช้สัญญาณ
ใช่ตัวนี้ไหมตัวเหลืองอาจารย์
ตัวนี้คือใช้ธรรมดาคือถ้าเราใช้ปกติแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันสามารถชาร์จแบตลิเธียมได้
อ๋อก็เอามาใช้ได้เหมือนกัน
อันนี้คือผมซื้อแบบภาพรวมเพราะมันตั้งได้ไงมันมีตัวตั้ง
ตัวตั้งด้วย
อันนี้คือเครื่องชาร์จ
เนี่ยมันมีตัวตั้งคือ อันเนี้ยแบตเตอรี่ทั่วไปถ้าปรับมาหน้านี่คือแบตเตอรี่ลิเธียม
ครับ
คือถ้ากรณีแบตหมดเลยเราต้องสับมานี้คืออัดไฟเต็มที่
อืม นี่อัดไฟเต็มที่
ใช่แต่อันนี้คือปกติ
และอันนี้ก็คือเรื่อย
เรื่อยๆจ่ายเรื่อยๆมันจะเลี้ยงแล้วพอถ้าเต็มปุ๊บเราจะดูสังเกตได้ว่าเต็มตรงเนี้ยค่าแอมป์เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆลดลงจนเป็นศูนย์ถ้ามันเป็นศูนย์แสดงว่าแบตนิ่งแล้ว
ๆอ่า แบตนิ่งแล้วโอเค
ครับ
ครับผม
ครับ
ตัวละ300
ไม่ไอตัวนี้600 กว่าบาท
แล้ว
อ่า
แต่ถ้า
มี มียี่ห้อที่แนะนำไหมครับแบบเป็นพิเศษ